ดูมาเด้อ มาน่ะมา ยังไม่ส่งสักที
ยัง
เอา สวัสดีครับ วันนี้นะครับแบงก์ก็ จะมาสอน วันนี้ต้องบอกว่าเป็น
สปปสปป
ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเดี๋ยวก่อนอยู่ก่อน
หยุดอะไร
อยู่ก่อน อันนี้นะครับเรามาอยู่กับอันนี้พี่ดานะครับก็เป็น ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมถือว่าเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับก็คือพี่ดานะอยู่ประเทศอะไรครับพี่
เวียงจันทร์
เวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับผมวันนี้แบงก์ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็จะมาสอนเรื่อง
ครับ
basic ในการ เดาะบอลนะครับเพราะดูเมื่อกี้แบงก์ดูแล้วดูจากการเดาะแล้วคือ basic พี่ดาเขายังแบบ
อ่อน
ถ้าอนุบาลนะพี่
<laughs>
พี่แต่ว่าอนุบาลวะคือมัน
อ่า
basic พี่มันยังไม่ได้มันเหมือน
อ่า
คน
เลเวลหนึ่ง
ครับอาจารย์ครับครับครับ
ยังไม่ถึงหนึ่งด้วยโดยการเล่นการอะไรเงี้ยคือแบบ
ครับอาจารย์ ครับ
การงัดเนี่ยไม่ต้องรีบ
ครับ
ค่อยๆ
ครับ
ค่อยๆแล้วโฟกัสมันใช่ไหม
ครับอาจารย์ครับ
อันเนี้ยคือเราจะบอกว่าเราไม่ได้เก่งกว่าประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับแต่ว่าคือด้วยความจะเป็นส่วนบุคคลดีกว่าส่วนบุคคลเพราะว่าคือพี่ดาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขา
ครับ ครับ
คือ basic เขาไม่ได้เลยครับเรื่องบอลเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เลยจะมาสอนเรื่องการเดาะบอลนะฮะ
เออ
สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหม
ต่ออีกสองครับเนี่ยครับ
กา รเดาะการงัดการโฟกัสการมง
นะ
แปรบอลการแปรบอล
ให้ได้การแปรบอลเนี่ยแปรยังไงแปรให้ตรง
ครับครับครับ
เดี๋ยวพี่ดูนะ
ครับ
พอไหม
ครับ
โอเคมาดู
ไปสองคน
ครับ
นะ
ครับ
พี่ต้องซ้อมนะฮะ เอาไป เอา
ดูครับ
แปลก่อนก็ได้
อันนี้ไปเนี่ยอาจจะมันจะขึ้นใหม่อ่ะพี่เอามาการขึ้นมันจะดู
นะ
basic แบบว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบงัดอย่างงี้
นะ แต่ว่าอาจารย์เรานี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวเอาลูกศิษย์จะเอาขึ้นให้ดู
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมา
เนี่ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยคือพี่ พอพี่เล่นดีๆมา มันค่อยหลังเล่นด้วยอ่ะ
อ่ะ
คือให้ลูกแบบบางจะหาบางแบบบางเอาเปรียบอะไรเงี้ยปึ๊บเนี่ยมาไป
ทันดิทันดิ
มาปึ๊บ
อึ๊บ
เนี่ยเห็นไหม เอามา เอามา
โอ้โห
โอ้ ย ไปเก็บ
โอ้ย คะแนนเก็บดี
นี่นะครับ เนี่ยฮะดูการเล่นนี่คือ basic ที่ เป็น basic ที่อ่อนมากนะครับก็คือการเตะแบบคือไม่สามารถ control ฟุตบอลได้สุดท้ายเห็นไหมฮะนั่งเก็บ
เก็บไก่
ฮะ อันนี้คือเป็นพี่น้อง เวียงจันทร์นะสปป.ลาวของเรานะครับก็มาแล้วครับมาแล้วครับ เดี๋ยว น้องดาวไหวไหมเนี่ยน้องดา ไหวไหม
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะเรียกพี่ดา
น้องดาวไหวไหม เนี่ยการเดาะให้อย่าให้มันแบบนี่เอามาเดี๋ยวนะฮะดูฮะ
ลูกนี้ครับ
ครับ
ลูกแรก แต่ลูกนี้ไม่ออมแล้วนะ แต่ยังออมอยู่ให้อาจารย์
สรุปจะออมหรือไม่ออม
แต่ลูกนี้ ไม่ออมแล้วไม่ออมแล้วไม่ออมแล้ว
ออมไม่ออมเอามา อันนี้ดูนะฮะ
เอาดูครับดูอาจารย์ขึ้น ไม่ออมนะครับ
ใช่ไหมอันเนี้ย
โอ้โห อาจารย์
คือเป็นการมงที่
มันใช่ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเรียกว่าการดอกฟุตบอลเนี่ยพี่ มันต้องมีการคุมน้ำหนักให้ออกไว้น้ำหนักเบา
โอ้โห
น้ำหนักถ้าเกิดเงี้ยเล่นเงี้ยให้เก่งแค่ไหนก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราฟังดูอ่ะดูมา
ได้หมดได้หมดเอาคุณแบงค์ส่งมาเนี่ย
เอามา เอามา
อย่างเงี้ย
เอามา
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่น่าเป็นอาจารย์ได้เลยครับไม่น่าเป็นอาจารย์ผมได้เลยครับลูกอย่างนี้ครับ
เอาดีเอาดูดิเอาวะ
ครับ ดูครับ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 ดูเลยครับ
นี่ในวง
พี่น้อง
ไม่เป็นไร
ดูเลยไม่น่าเป็นอาจารย์ผมเลยครับ
เอาดูครับเอามา
ดูลูกศิษย์ครับดูลูกศิษย์จะโชว์ให้ดูเนี่ยครับเนี่ยครับ ลูกศิษย์ครับเนี่ยครับ ครับสุดยอดครับนี่ครับดูครับดูอาจารย์แบงค์ครับดู
เดี๋ยว
ดูครับดูครับดูโอ้โห ไม่น่าเป็นอาจารย์ผมเลย อย่างเงี้ยครับ ไม่น่าเลยครับ เขาจะมาฝึกให้ผมทุกวันทุกวันแต่หลังจากผมโต้ต่อไป เขาก็โต้กลับไม่ได้ครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยว พี่มีอะไรใจกับแบงค์วะเนี่ย
มีครับ มี ซีเรียสให้อาจารย์มากครับ
ปิดคลิป
อาจารย์รับบอลไม่ได้
ปิดคลิปจริงๆฮะเราไม่ได้มีการสอนหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือเราเป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับก็คือ
ครับ ครับครับครับ เพื่อนร่วมทีมงาน
เป็น เพื่อนร่วมงาน นะครับ
ครับ ที่สนามบอลลุงย้อยครับ
เล็บขวาเล็บขวา ครับสนามบอลลูกย้อยฝากไว้ด้วยกันนะฮะสนามดีๆ
หรือนายวรพงศ์ครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ครับ
ค่อยๆพูดค่อยๆพูดค่อยๆพูด
ครับ
ค่อยๆพูดอ่ะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ
ชัด
ฝาก เพลง
ๆเอ้ย
ไลแวครับ
ร้องยังไงร้องไงร้องไง
ของ คุณแบงค์
สักท่อน
ไลแว
เจอเงี้ยอีกแล้วอะไรแวะเลยเอา
จะไม่เสืออีกแล้วไลแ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 ว
ฉันไม่เข้าใจ
ใจ
ห้ามฉัน ฝากไว้แล้วฝากหน่อยฝากหน่อย
ไม่ได้ครับ ฝากด้วยนะครับคุณแบงค์ครับที่ประเทศลาวครับสปป.ลาวหรือว่าทั่ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ ดังไปทั่วโลกทั่วประเทศของประเทศลาวแล้วครับ
ครับ
ติดตามชม
ชื่อเพลงว่า
แบงค์ เส้นเล็กชื่อเพลง
เพลง
ไลแวครับ
กระดกลิ้นด้วยไรแวะ
ไรแวไรแวครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ